ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ เดินสู่อิสรภาพ ของท่านอาจารย์ประมวล เพ็งจันทร์ 50 ปี 66 วัน กับกว่า 1,000 กิโลเมตร ร่วมผจญภัยเพื่อหลุดพ้นวังวนแห่งความทุกข์ ตอนที่ 11 พลังอำนาจเงินตรา ได้นั่งทบทวนบทเรียนต่างๆพอสมควรแก่เวลาแล้ว จึงได้กลับออกมาจากอุทยานประวัติศาสตร์ในทางประตูที่เข้าไป โดยจุดประสงค์ที่ต้องการกล่าวคำขอบคุณเจ้าหน้าที่สุภาพสตรี ที่ได้อนุญาตให้เข้าไปในเขตโบราณสถานได้โดยไม่ต้องเสียค่าเข้าชม เมื่อได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่อุทยานประวัติศาสตร์ผู้มีน้ำใจแล้ว ก็สอบถามเกี่ยวกับวัดที่อยู่ไม่ห่างไกลจากที่นั่น เพื่อจะได้ไปขอพักค้างคืน เจ้าหน้าที่ผู้นั้นแนะนำให้ไปที่วัดนาควัชระโสพล ใช้เวลาเดินไม่นานก็เดินไปถึงวัดนาควัชระโสพล ได้เข้าไปกราบขออนุญาตพักจากหลวงพ่อเจ้าอาวาส ท่านมีเมตตาอนุญาตให้พักได้โดยไม่มีข้อรังเกียจสงสัยใดๆ เมื่อท่านทราบว่าเดินทางมาจากเชียงใหม่ ก็ได้สั่งให้ไปพบพระที่จบการศึกษามาจากมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตล้านนา ซึ่งมาทำหน้าที่เป็นอาจารย์สอนหนังสืออยู่ที่นั่น เพื่อให้พระภิกษุรูปนั้นเป็นผู้จัดที่พักให้ ครั้นได้พบกับพระภิกษุรูปนั้นแล้ว ปรากฏว่าท่านจำผมได้ เพราะขณะที่ท่านยังเป็นพระนักศึกษาอยู่ที่วิทยาเขตล้านนา ผมได้ไปบรรยายที่วิทยาเขตล้านนา เมื่อท่านทราบความประสงค์ของผมแล้ว ท่านได้สั่งให้สามเณรจัดที่พักให้ผมอย่างดี เช้ามืดวันถัดมา ได้ไปกราบลาหลวงพ่อเจ้าอาวาสและพระภิกษุผู้จัดที่พักให้แล้วออกเดินทางต่อ ผ่านเข้าเมืองกำแพงเพชร ได้สอบถามเส้นทางที่จะสามารถเดินเลียบฝั่งแม่น้ำปิง แต่ปรากฏว่าไม่มีเส้นทางในลักษณะนั้น จึงได้เดินไปตามถนนหมายเลข 1084 เป็นเส้นทางจากกำแพงเพชรไปสู่อำเภอขานุวรลักษบุรี ถนนจากกำแพงเพชรไปอำเภอขานุวรลักษบุรี เป็นเส้นทางที่การจราจรคับคั่ง มีรถวิ่งผ่านไปมาไม่ขาดสาย ต้องระวังรถบนถนนอยู่ตลอดเวลา เป็นเหตุให้ไม่สะดวกต่อการก้าวเดิน เพื่อเจริญสติภาวนา เมื่อก้าวเดินไปโดยที่จิตไม่สงบนิ่งเป็นสมาธิ ทำให้เกิดความรู้สึกเหนื่อยเร็ว แม้จะได้พยายามควบคุมจิตให้สงบนิ่ง แต่ก็ทำได้โดยยาก จนในที่สุดต้องหยุดพักที่ศาลาพักริมทาง ขณะที่นั่งพักอยู่นั้น ได้มีรถปิกอัพคันหนึ่งขับมาแล้วหยุดบนถนนใกล้ๆศาลา คนขับรถซึ่งเป็นชายหนุ่มได้หมุนกระจกลงแล้วยิ้มให้ พร้อมถามว่าจะไปไหนครับ จะเดินไปเรื่อยๆ ยังไม่ทราบว่าวันนี้จะเดินถึงคลองขลุงหรือเปล่า ผมกล่าวตอบด้วยข้อความที่มีความหมายกำกวมไม่ชัดเจนว่าจะไปไหน เป็นเหตุให้ชายหนุ่มผู้นั้นสงสัยซักถามเพิ่มเติม ถึงที่มาและที่ไป ครั้นเมื่อเขารู้ว่าผมเดินมาจากเชียงใหม่และจะเดินต่อไปจนถึงภาคใต้ ทำให้เขาสนใจอยากพูดคุยซักถามในรายละเอียด นั่งรถไปกับผมได้ไหมครับ ผมอยากคุยด้วย เขาเสนอด้วยท่าทางอันประกอบไปด้วยไมตรีจิต พร้อมกับเปิดประตูรถจากด้านใน เป็นการเชื้อเชิญให้ผมขึ้นไปนั่งบนรถของเขา ผมพิจารณาเห็นว่าไม่ควรปฏิเสธมิตรภาพที่เขายื่นให้ และไม่ต้องการให้เขาเสียเวลาหยุดรถเพื่อพูดคุยสนทนากับผม จึงได้ตอบรับมิตรภาพของเขาด้วยการก้าวขึ้นไปนั่งบนรถ เขาเป็นชายหนุ่มที่ทำงานกับบริษัทของชาวญี่ปุ่น ที่มีโรงงานอยู่ข้างหน้าบนถนนเส้นนี้ เหตุที่ทำให้เขาหยุดรถสอบถามผม เพราะเข้าใจว่าผมเป็นชาวญี่ปุ่นที่ต้องการเข้าไปที่โรงงาน แต่เมื่อรู้ว่าเป็นคนไทย ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเป็นใครมาจากไหนและจะไปไหน ครั้นเมื่อเขารู้ว่าผมเป็นใครและกำลังทำอะไร เขาได้กล่าวแสดงความชื่นชมในความตั้งใจของผม และเมื่อรู้ว่าผมยังไม่ได้กินอะไรเลยในวันนั้น เขาได้ขอเลี้ยงอาหารสักมื้อ ผมได้ตอบรับข้อเสนอของเขาโดยมีข้อแม้ว่าจะต้องไม่ทำให้เขาเสียเวลา และเป็นอาหารง่ายๆ ราคาถูกๆ เขาตอบรับเงื่อนไขด้วยการกล่าวว่า ที่เลยทางแยกเข้าโรงงานผมไปเล็กน้อย มีร้านอาหารอยู่ ผมจะพาอาจารย์ไปที่นั่น สั่งอาหารให้อาจารย์แล้วผมจะกลับไปโรงงาน ผมตกลงตามที่เขาบอก เขาพาผมไปที่ร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ริมถนน สั่งอาหารและกาแฟร้อนให้ผมแล้วจ่ายค่าอาหาร ผมขอบคุณในน้ำใจของเขาและขอชื่อที่อยู่เขาไว้ มิตรผู้มีน้ำใจอันงดงามผู้นี้ คือคุณวิรัต หันษาสิริพจน์ เมื่อได้ชื่อและที่อยู่ของมิตรผู้นี้แล้ว ได้ขอให้เขากลับไปทำงาน โดยไม่ต้องมาเสียเวลากับผม ก่อนที่คุณวิรัตจะเดินจากผมไป เขาล้วงหยิบเอาธนบัตรจากกระเป๋าสตางค์ของเขา แล้วเอาธนบัตรนั้นไปสอดลงในช่องใส่ของด้านข้างกระเป๋าเป้หลังของผมอย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว เขายกมือไหว้ลาผม และรีบเดินกลับไปขึ้นรถ ผมพยายามวิ่งเอาธนบัตรนั้นไปคืนเขา และตั้งใจจะอธิบายให้เขาเข้าใจเหตุผลในการไม่รับเงินของเขา แต่ผมก็ไม่สามารถทำได้ดังที่ตั้งใจ เพราะคุณวิรัตได้ขับรถจากไปอย่างรวดเร็ว ผมนำธนบัตรใบละ102ใบมาสอดคืนไว้ที่ช่องด้านข้างของกระเป๋าเป้เช่นเดิม แล้วก็กินอาหารที่คุณวิรัตสั่งไว้ให้ เสร็จจากการกินอาหารมื้อนั้นแล้วก็เดินต่อ มุ่งหน้าไปยังอำเภอคลองขลุง ในเวลาบ่ายได้แวะหยุดพักเหนื่อยที่วัดวชิราราม บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ที่ศาลาภายในวัดมีชาวบ้านกลุ่มใหญ่กำลังประชุมกันอยู่ ผมได้ไปนั่งพักเหนื่อยที่ใต้ร่มไม้ นั่งอยู่ได้ไม่นานมีตำรวจหนึ่งนายและชาวบ้านหนึ่งคน เดินเข้ามาซักถาม ชาวบ้านที่เดินมาแนะนำตัวเองว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน ผมยกมือไหว้แสดงความคารวะ เจ้าหน้าที่ตำรวจซักถามผมด้วยความสงสัย และขอตรวจดูบัตรประชาชน ผมแสดงบัตรประจำตัวประชาชนและแจ้งข้อมูลส่วนตัวให้ผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบ พร้อมทั้งชี้แจงวัตถุประสงค์ ของการก้าวเดิน เมื่อได้รับรู้เรื่องราว ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ใหญ่บ้านต่างกล่าวชื่นชม พร้อมทั้งแสดงความเป็นมิตรด้วยการเสนอที่พักให้ผม เจ้าหน้าที่ตำรวจเสนอให้ผมนอนพักค้างคืนที่ป้อมยามตำรวจที่เขาประจำอยู่ได้ ซึ่งเดินต่อไปอีกประมาณ 2-3 กิโลเมตรก็จะถึง ท่านผู้ใหญ่บ้านได้เชิญชวนให้ผมพักค้างคืนที่วัดนั้น ในที่สุดหลังจากที่พูดคุยสนทนากันพอสมควร ผมก็ตัดสินใจพักค้างคืนที่วัดวชิราราม ได้เข้าไปกราบหลวงพ่อเจ้าอาวาส ท่านอนุญาตให้พักด้วยท่าทีที่เต็มเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดนี้เป็นพระที่มีเมตตาธรรมสูงมาก แม้ท่านจะไม่กล่าวถ้อยคำใดๆ เป็นการสนทนาซักถามเลย แต่กิริยาท่าทีของท่านบอกให้รู้ว่าท่านมองผมด้วยจิตที่ประกอบด้วยเมตตา ในเวลาพลบค่ำขณะที่ผมกำลังปัดกวาดศาลาเพื่อเป็นที่หลับนอน หลวงพ่อเจ้าอาวาสเดินมาดู เมื่อท่านรู้ว่าผมไม่มีมุ้งกันยุง ท่านเดินกลับไปที่กุฏิของท่าน แล้วกลับมาอีกครั้งพร้อมกับอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งในมือ เอานี่ติดตัวไป เป็นเปลนอนมีมุ้งด้วย ที่ภาคกลางมียุงเยอะ ไม่มีมุ้งนอนไม่ได้หรอก ท่านกล่าวพร้อมกับยื่นอุปกรณ์ชิ้นนั้นให้ ผมยกมือไหว้แล้วรับถุงเปลนอนนั้นมา เมื่อท่านเดินจากไปแล้วจึงแกะถุงบรรจุอุปกรณ์นั้นออกมาดู ปรากฏว่าเป็นเปลยวนที่เมื่อผูกเชือกให้เป็นเปลนอนแล้ว จะมีมุ้งครอบอยู่ด้านบน คืนนั้นผมได้ใช้เปลผูกกับศาลาและได้นอนหลับในเปลอย่างมีความสุข เพราะไม่มียุงรบกวน รุ่งเช้าหลวงพ่อเจ้าอาวาสบอกให้ผมกินข้าวเสียก่อนแล้วจึงค่อยออกเดินทาง ผมจึงได้กินอาหารเช้าที่วัดวชิราราม แล้วก็กราบลาหลวงพ่อเจ้าอาวาส เดินต่อเข้าสู่อำเภอคลองขลุง แล้วมุ่งหน้าไปอำเภอขานุวรลักษบุรี เวลาเย็นผมเดินมาถึงตำบลยางสูง อำเภอขานุวรรักษ์บุรี จังหวัดกำแพงเพชร ได้แวะเข้าไปขอพักที่วัดปรีชาราชบำรุง ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำปิง ท่านเจ้าอาวาสบอกให้ผมไปพักกับคณะลิเกขอทาน แต่ต้องไปแจ้งขออนุญาตจากผู้ใหญ่บ้านเสียก่อน ผมจึงต้องเดินไปสอบถามหาผู้ใหญ่บ้าน เมื่อผมพบแล้วได้แจ้งขออนุญาตพักที่วัด ผู้ใหญ่บ้านสอบถามความเป็นมาและขอบัตรประจำตัวประชาชนไปถ่ายสำเนาเอกสารเก็บไว้เป็นหลักฐาน เมื่อท่านผู้ใหญ่บ้านอนุญาตแล้วจึงได้กลับมาแจ้งให้ท่านเจ้าอาวาสทราบ ท่านได้เมตตาให้ไปพักที่กุฏิซึ่งอยู่ใกล้ๆกับโรงลิเกที่มีคณะลิเกขอทานมาเปิดเวทีแสดงอยู่ ได้เช็ดถูทำความสะอาดกุฏิแล้วไปทักทายทำความรู้จักกับคณะลิเก ชื่อลิเกราเชนร้างน้อย หัวหน้าคณะและพระเอกลิเกได้มานั่งสนทนากับผมที่ด้านหน้ากุฏิอันเป็นที่พัก ความสนิทสนมระหว่างผมกับคณะลิเกราเชนร้างน้อยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะกับพระเอกลิเกที่ชื่อคุณกฤษณะ ขณะที่นั่งสนทนากันอยู่นั้น เด็กวัดได้นำปิ่นโตอาหารมามอบให้ โดยบอกว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสให้เอามาให้ ได้กินอาหารส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งแบ่งให้คณะลิเก เวลาหัวค่ำเสียงประกาศเชิญชวนให้ผู้ชมมาชมลิเกก็ดังขึ้นจากโรงลิเก กฤษณะชวนผมให้ไปนั่งสนทนากันที่ด้านหลังฉากโรงลิเก โรงลิเกเป็นอาคารโล่ง มีเพียงหลังคาและเสา โดยใช้พื้นดินเป็นเวที มีฉากกั้นแบ่งครึ่ง ด้านหน้าฉากเป็นพื้นที่สำหรับการแสดง ส่วนด้านหลังฉากมีผ้ากั้น ด้านข้างทั้งสองด้านเป็นพื้นที่สำหรับนักแสดงแต่งตัวและเก็บข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ผมนั่งคุยกับกฤษณะขณะที่เขาแต่งหน้าตัวเองอย่างชำนิชำนาญ เรื่องราวในชีวิตของผมถูกพระเอกลิเกซักถามอย่างละเอียดในหลากหลายแง่มุม ได้เล่าเรื่องนกนางนวลที่ชื่อโจนาธาน อันเป็นบทประพันธ์ของริชาร์ดบาร์กให้กฤษณะฟังแล้วบอกเขาว่า วิญญาณของนกนางนวลโจนาธานยังสิงสถิตอยู่ในร่างผม กฤษณะแต่งหน้าเสร็จจากเด็กหนุ่มหน้าตาคมคายธรรมดาธรรมดาเขาได้กลายเป็นพระเอกลิเกที่หล่อเหลา โจนาธานบินไปเพื่ออะไร พระเอกลิเกถาม เหมือนจะขอคำอธิบายเพิ่มเติม เพื่อแสวงหาความหมาย ความหมายของการบิน ความหมายของการเป็นนก ที่สำคัญที่สุดคือความหมายของการมีชีวิตอยู่ ผมบอกพร้อมๆกับจ้องมองหน้าเขา และเขาก็จ้องมองหน้าผมด้วยรอยยิ้ม ความหมายของการมีชีวิตอยู่เป็นเป้าหมายของโจนาธาน และเป้าหมายของพวกเราทุกๆคน ผมบอกแล้วนิ่งเงียบมองหน้าเขาเพื่อขอให้เขาพูดบ้าง ผมอยากบินไปกับอาจารย์ เขากล่าวขึ้นขณะที่ลุกขึ้นไปหยิบเอาชุดพระเอกลิเกที่วางอยู่ใกล้ๆมาสวมใส่อย่างคล่องแคล่ว เครื่องแต่งกายแต่ละชิ้นถูกหยิบมาสวมใส่ เพียงชั่วพริบตาเครื่องทรงพระเอกลิเกก็ห่อหุ้มตัวเขาอย่างมิดชิด ผมช่วยรูดซิปเสื้อชุดพระเอกของเขาที่เขาไม่สามารถรูดเองได้ เพราะซิปอยู่ด้านหลัง หัวหน้าคณะได้เข้ามาซักซ้อมบทที่แต่ละคนจะต้องสวมบทให้สมบทบาท คืนนั้นลิเกราเชนร้างน้อยแสดงเรื่อง อุ้มลูกน้อยตามเมีย ซึ่งเป็นเรื่องของหนุ่มบ้านนอกที่ยากจน ต้องทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำเพื่อหาเงินมาให้ภรรยาแสนสวย และเลี้ยงดูลูกน้อย ด้วยพลังอำนาจแห่งความรักที่มีต่อลูกและเมีย ทำให้หนุ่มบ้านนอกอดทนได้ทุกอย่าง แต่ทว่าชีวิตของหนุ่มบ้านนอกยากจนที่เมียสวยก็ไม่ราบรื่น เพราะวันหนึ่งมีเศรษฐีเมืองกรุงมาพบเมียคนสวยของหนุ่มบ้านนอกผู้ยากจน และด้วยอำนาจของเงินตรา เศรษฐีเมืองกรุงก็พรากเมียคนสวยไปจากหนุ่มบ้านนอก พรากแม่ไปจากลูกน้อย ด้วยความรักลูกและรักเมีย ทำให้หนุ่มบ้านนอกต้องอุ้มลูกน้อยไปตามหาเมียในเมืองกรุง เวลา 2 ทุ่มแล้วเป็นเวลาที่ลิเกจะเริ่มเปิดการแสดง แต่ด้านหน้าเวทีมีเด็กๆนั่งอยู่เพียง 2-3 คนเท่านั้น ถ้ามีคนดูเพียงแค่นี้ครูจะแสดงไหม ผมถามหัวหน้าคณะซึ่งเป็นครูสอนลิเกด้วย แสดง อย่างไรก็ต้องแสดง เพราะถ้าลิเกไม่แสดงคนก็ยิ่งไม่มา แต่ถ้าเริ่มแสดงแล้วคนที่ได้ยินเสียงเขาอาจจะมา คำบอกเล่าของหัวหน้าคณะทำให้ผมมองเห็นความหมายของคณะลิเกเร่ที่ถูกชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าลิเกขอทาน การรำลิเกถวายเจ้าที่เจ้าทางเริ่มขึ้น หัวหน้าคณะซึ่งอยู่ในชุดลิเกเต็มยศทำพิธีไหว้ครูที่หน้าโต๊ะหมู่ที่ประดิษฐานรูปเคารพของครูลิเก ที่ตั้งอยู่ในโรงลิเกด้านหลังฉาก เสร็จแล้วก็ออกไปรำลิเกเบิกโรงด้านหน้าฉาก เมื่อเสร็จจากการรำเบิกโรงและบอกเรื่องโดยหัวหน้าคณะลิเกแล้ว ก็ถึงคิวของกฤษณะพระเอกลิเก เขาออกไปร่ายรำอยู่หน้าฉาก เสียงร้องลิเกอันสดใสของเขาทำให้ผมอดไม่ได้ที่จะเดินออกมาจากหลังฉาก อ้อมไปยืนดูด้านหน้าฉาก เมื่อกฤษณะแสดงลิเกในฉากแรกของเขาจบลง และกลับเข้าไปหลังฉาก ผมก็เดินกลับเข้ามานั่งหลังฉาก เป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์ เป็นคำถามที่กฤษณะถามขึ้นทันที เมื่อผมกลับมานั่งคุยกับเขาด้านหลังฉาก เยี่ยมมาก แทบไม่น่าเชื่อเลยว่าพระเอกลิเกที่หน้าฉากคือกฤษณะที่ผมรู้จัก ผมชมเขาจากความรู้สึกอย่างจริงใจ เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรครับอาจารย์ กฤษณะถามขึ้น หลังจากเขาจุดบุหรี่สูบแล้วอัดควันบุหรี่เข้าไปในปอดลึกๆ เป็นคำถามที่ผมไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกได้เร็วขนาดนั้น ก็เพื่อให้ผู้อื่นมีความสุข เพื่อให้โลกนี้สวยงาม กฤษณะรู้ไหมว่าเด็ก 2-3 คนที่นั่งดูกฤษณะแสดงลิเก เขาหัวเราะอย่างมีความสุข ผมเองก็มีความสุขที่ได้ดูลิเก และยิ่งมีความสุขที่พระเอกลิเกคือเพื่อนของผม ผมอยากมีชีวิตอย่างอาจารย์ กฤษณะเอ่ยขึ้นเหมือนรำพึงกับตนเอง ผมก็อยากมีชีวิตเหมือนกฤษณะ อยากร้องลิเกได้ อยากรำลิเกเป็น อยากทำให้ผู้ดูลิเกมีความสุข ยังไม่ทันพูดอะไรได้มากกว่านี้ก็ถึงช่วงที่กฤษณะต้องออกไปหน้าฉากเพื่อแสดงฉากต่อไป ฉากแล้วฉากเล่าที่ผู้แสดงลิเกแต่ละคนในคณะต่างออกไปร่ายรำและร้องลิเก ผู้ชมลิเกมีจำนวนมากขึ้น ดังที่หัวหน้าคณะได้คาดการไว้ว่า เมื่อลิเกเริ่มแสดงผู้ชมก็จะทยอยกันมาด้านหน้าโรงลิเก เมื่อลิเกแสดงไปได้สักครึ่งเรื่อง หัวหน้าคณะก็สั่งให้ตัวแสดงลิเกที่เป็นเด็กถือขันออกไปที่ลานหน้าโรงลิเกซึ่งมีผู้ชมนั่งอยู่ เพื่อรับบริจาค หัวหน้าคณะประกาศให้ผู้ชมช่วยเมตตาต่อคณะลิเก ด้วยการบริจาคเงินตามแต่จะเมตตา ไม่นานนักเด็กในคณะที่ถือขันไปขอรับบริจาคก็กลับเข้ามาหลังฉาก แล้วยื่นขันให้กับหัวหน้าคณะ หัวหน้าคณะเทเงินบริจาคลงบนผ้าขาวที่ปูไว้ ผมเห็นธนบัตรใบละ20เพียงใบเดียว นอกนั้นเป็นเงินเหรียญ1บาท 5บาท และ10บาท จำนวนไม่กี่เหรียญ คืนหนึ่งได้เพียงแค่นี้หรือครับ ผมถามหัวหน้าคณะที่นับเงินเสร็จแล้วใช้ผ้าขาวห่อไว้ เดี๋ยวจะรับบริจาคอีกครั้งหนึ่งก่อนจะเลิกแสดง หัวหน้าคณะตอบ แล้วมีรายได้อย่างอื่นอีกไหมครับ ก็จะขายพวงมาลัยพวงละ10บาท ผู้ได้รับคล้องมาลัยจะได้5บาท ส่วนกลางได้5บาท แล้วแบ่งรายได้กันอย่างไรครับ ถ้าเงินเหลือจากค่าใช้จ่ายค่าอาหาร ค่าไฟฟ้าที่จ่ายให้ทางวัดแล้ว ก็แบ่งตามอัตราค่าตัวของแต่ละคนที่ตั้งไว้ แต่ส่วนใหญ่จะไม่พอจ่ายตามที่ตั้งไว้ ได้มาเท่าไรก็แบ่งๆกันไป หัวหน้าคณะบอกเล่าให้ผมฟัง ผมดูลิเกทั้งด้านหน้าฉากและหลังฉาก จนลิเกเลิกการแสดงเมื่อเวลา 4 ทุ่มเศษๆนักแสดงลิเกคนอื่นๆต่างเปลี่ยนเสื้อผ้าจากชุดลิเกเป็นชุดปกติ กฤษณะไม่สนใจจะเปลี่ยนชุดลิเก แต่ยังสนใจที่จะคุยกับผมต่อ เขาขอร้องให้ผมพักอยู่ที่วัดนี้ต่ออีกหลายๆวัน เพื่อจะได้พูดคุยสนทนากันในอีกหลายๆเรื่อง ผมได้บอกเขาว่าจะต้องเดินต่อไป เพราะการเดินคือความหมายแห่งชีวิตของผมในขณะนี้ ผมอยากเดินไปกับอาจารย์ครับ กฤษณะปรารภขึ้น กฤษณะไม่ต้องเดินไปกับผม แต่ต้องแสดงลิเกต่อไป การแสดงลิเกคือความหมายที่งดงามแห่งชีวิตของกฤษณะ ผมกล่าวกับเขาด้วยท่าทีจริงจัง ขณะที่เรายืนคุยกันข้างโรงลิเก กฤษณะคุณรู้ไหม คุณคือศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ในความรู้สึกของผม คุณยิ่งใหญ่กว่าดาราที่เป็นซุปเปอร์สตาร์ในแวดวงบันเทิงของสังคมไทยทุกๆคนที่ผมรู้จัก ดารานักแสดงเหล่านั้นเขาแสดงเพราะเขาได้เงิน และเพราะเขาอยากได้เงินเขาจึงเป็นนักแสดง เขาสู้คุณไม่ได้หรอก เพราะเขาเป็นเพียงแค่ผู้รับจ้างแสดง แต่คุณคือศิลปินผู้แสดงจริงๆ คุณเล่นลิเกมาตั้งแต่เด็ก และเล่นลิเกด้วยความสุขที่ได้เล่นลิเก บางวันคุณไม่ได้สตางค์เลย แต่คุณก็ยังเล่นลิเก เพราะคุณเป็นดาราลิเก ไม่ใช่คนรับจ้างเล่นลิเก ผมรู้ว่าคุณไปทำงานอย่างอื่นก็ได้ถ้าคุณอยากหาเงิน แต่คุณเลือกที่จะเล่นลิเกทั้งๆที่รู้ว่าบางวันไม่ได้เงิน คุณคือศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ เพราะใจคุณใหญ่กว่าเงิน เงินไม่มีอำนาจเหนือคุณ ผมนับถือคุณจริงๆ คุณคือครูผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของผม การเดินของผมมีคุณค่าอย่างมากมายมหาศาล เมื่อผมได้พบคุณ ได้เป็นเพื่อนกับคุณ ผมหยุดพูดโดยหวังว่ากฤษณะจะพูดอะไรกับผมบ้าง แต่เขายืนนิ่งเงียบไม่มีคำพูดใดๆออกมาจากปากของเขา ได้เวลาพักผ่อนแล้วล่ะ พรุ่งนี้เจอกัน ผมบอกศิลปินผู้ยิ่งใหญ่หลังจากการสนทนากันมานานพอสมควร แล้วเดินจากเข้าไปที่กุฏิอันเป็นที่พักของผม เป็นคืนแรกในการเดินทางที่ผมนอนดึก แต่ถึงจะดึกมากแล้วก็อดไม่ได้ที่จะนอนระลึกทบทวนบทเรียนที่ได้ดูลิเกที่เพิ่งจบลง ชีวิตคือการแสดง และการแสดงคือชีวิต เป็นบทสรุปที่ชัดเจนจากการเรียนรู้กับครูของผม กฤษณะ พระเอกลิเก แม้จะนอนดึกแต่ผมก็ตื่นแต่เช้ามืดเพื่อออกเดินต่อ เดินไปที่โรงลิเก สมาชิกคณะลิเกส่วนใหญ่ยังนอนหลับ กฤษณะตื่นแล้วแต่ยังนอนอยู่ เมื่อเขามองเห็นผมก็รีบลุกขึ้นและทักทายผมว่า อาจารย์ไม่เปลี่ยนใจที่จะอยู่ที่นี่ต่อนะ แล้วเราจะพบกันอีก ผมพูดพร้อมกับยื่นมือไปจับมือเขา ขอให้อาจารย์โชคดี เป็นคำอวยพรจากมิตรและครูผู้เป็นศิลปินอย่างแท้จริง เมื่อได้กราบลาหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดปรีชาราชบำรุงแล้วก็ได้เดินเข้าสู่ขานุวรรักษ์บุรี เมื่อเวลาใกล้เที่ยง เดินมาถึงทางสี่แยกในตลาดขานุวรรักษ์บุรี หากเดินตรงต่อไปก็จะไปยังอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ แต่ผมเลี้ยวขวาขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำปิง เพื่อจะเดินไปสู่สี่แยกสลกบาท บนสะพานเหนือแม่น้ำปิง ผมหยุดยืนดูลำน้ำปิง เห็นสายน้ำที่ไหลจากเหนือสู่ใต้ ทำให้ระลึกถึงสายน้ำที่ผมเคยสัมผัสก่อนหน้านี้ นึกถึงคำพูดของสายน้ำที่ว่า แล้วเราจะพบกันที่ทะเล ผมและสายน้ำกำลังเดินทางไปที่เดียวกัน เราเป็นเพื่อนร่วมเดินทางที่มีเป้าหมายเดียวกัน ช่วงระยะการก้าวเดินจากขานุวรรักษ์บุรีไปยังสลกบาท ผมรู้สึกหิวน้ำมาก เพราะน้ำที่เตรียมมาได้หมดไปแล้ว รู้สึกคอแห้ง น้ำลายเหนียว และมีรสขม เมื่อเดินมาถึงสี่แยกสลกบาท ความกระหายหิวรบกวนจิตใจอย่างมาก มองดูร้านค้าทั้งสองข้างทางแล้ว นึกถึงเงิน200 บาท ที่คุณวิรัตสอดซุกไว้ที่ด้านข้างกระเป๋าที่สะพายอยู่ด้านหลัง ณ สี่แยกสลกบาท ตรงมุมถนนด้านซ้ายมือ มีคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ที่ม้านั่ง3 คน เขายิ้มให้เมื่อผมเดินเข้าไปใกล้ คนหนึ่งลุกขึ้นยืนด้วยเข้าใจว่าผมจะใช้บริการของเขา ผมนั่งลงแล้วหยิบเอากระบอกน้ำออกมายกขึ้นในลักษณะเทน้ำเข้าปาก แต่ปรากฏว่าไม่มีน้ำสักหยด มองไปที่ร้านค้าตรงหัวมุมถนน เห็นตู้แช่ที่มีขวดน้ำดื่มและเครื่องดื่มต่างๆแช่อยู่เต็มตู้ ที่หน้าร้านค้าใกล้ๆกับตู้แช่นั้น มีแม่ค้าขายกล้วยปิ้งและมันปิ้ง กล้วยและมันปิ้งที่สุกแล้ววางอยู่บนตะแกรงเหนือเตา คิดถึงเงิน200 บาท เหลือบตาไปมองกระเป๋าสะพายที่วางอยู่ข้างตัว ในช่องใส่ของด้านข้างมีเงิน200 บาทอยู่ อยากดื่มน้ำเย็นๆ อยากกินกล้วยปิ้ง ความหิว ความกระหายที่กำลังครอบงำจิตอยู่ ณ ขณะนี้คงหมดไปทันที หากได้ดื่มน้ำเย็นจากตู้แช่ และได้กินกล้วยปิ้งที่วางอยู่บนเตาปิ้งนั้น เงิน200 บาทที่มีอยู่ สามารถทำให้ความหิว ความกระหายที่เบียดเบียนคุกคามจิตอยู่ หมดสิ้นไปทันที เพียงแค่ลุกขึ้นไปซื้อน้ำและกล้วยปิ้งมา แล้วดื่มและกินเสีย ช่วงขณะที่กำลังลุกขึ้นเพื่อไปซื้อน้ำดื่มและกล้วยปิ้งนั้น จิตคิดระลึกถึงกฤษณะพระเอกลิเก ครูผู้สอนบทเรียนอันล้ำค่าเมื่อคืนที่ผ่านมา กฤษณะเป็นพระเอกลิเกผู้ยิ่งใหญ่ ได้เพราะจิตวิญญาณลิเกของเขายิ่งใหญ่เหนืออำนาจของเงินตรา ความหมายของพระเอกลิเกมีคุณค่ามากกว่าความหมายของเงินตรา กฤษณะคุณสั่งสอนผมเหมือนดังเช่นที่พระกฤษณะสั่งสอนอรชุนในคัมภีร์ภควัตคีตา ผมรำพึงกับตนเองขณะที่ทรุดตัวลงนั่งที่เดิม ความสำนึกได้เรื่องอำนาจแห่งเงินตราทำให้รู้สึกละอายแก่ใจตัวเองที่ประมาทเลินเล่อเผลอไผลปล่อยใจให้ถูกคุกคามด้วยอำนาจแห่งเงินตรา พลันที่สำนึกได้รีบลุกขึ้นแล้วหยิบกระเป๋าขึ้นสะพายหลัง ยิ้มให้คนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างที่นั่งอยู่ข้างๆแล้วรีบเดินไปยืนรอจังหวะไฟแดงเพื่อข้ามถนนพหลโยธินไปยังฟากฝั่งตรงข้าม เมื่อสัญญาณไฟให้ข้ามถนนก็รีบวิ่งข้ามไปอย่างรวดเร็ว เมื่อข้ามไปฝั่งตรงกันข้ามได้แล้วได้หยุดหันมามองม้านั่งที่เพิ่งลุกขึ้นวิ่งจากมา รู้สึกปีติเบิกบานที่ผ่านสมรภูมิรบตรงนั้นมาได้ จากสี่แยกสลกบาทได้เดินไปตามถนนหมายเลข 1112 ไปยังบ้านบ่อถ้ำมีป้ายบอกระยะทาง 10 กิโลเมตร แม้จะยังรู้สึกหิวกระหายอยู่แต่ความหิวกระหายนั้นก็ไม่ทำให้จิตขุ่นมัวกระสับกระส่ายเหมือนตอนที่เดินมาจากขานุวรรักษ์บุรีสู่บ้านสลกบาททั้งนี้คงเป็นเพราะพลังอำนาจแห่งความปีติที่เกิดขึ้นจากการมีชัยเหนืออำนาจแห่งเงินตราที่สมรภูมิสลกบาททำให้เกิดความอิ่มเอมภายในจิตจนสามารถระงับดับความหิวกระหายลงไปได้ในระดับหนึ่ง ขณะที่ก้าวเดินไปนั้นก็ได้ระลึกทบทวนบทเรียนในการต่อสู้กับอำนาจแห่งเงินตราที่เข้ามาใช้ความหิวกระหายเป็นอาวุธคุกคามประหัตประหารจิตใจให้บอบช้ำอ่อนแอ ที่แท้แล้วความหิวกระหายแบบนี้เคยเผชิญมาหลายครั้งแล้ว ต่างแต่ว่าในครั้งก่อนๆไม่มีอำนาจของเงินตรามาใช้ความหิวกระหายให้เป็นอาวุธเบียดเบียนจิตใจ ครั้นระลึกได้เช่นนี้แล้วทำให้เกิดความรู้สึกขอบพระคุณคุณวิรัต หันษาสิริพจน์ที่ได้สอนบทเรียนอันล้ำค่าในครั้งนี้ กลับมาติดตามรับฟังเพื่อดื่มด่ำและซาบซึ้งผจญภัยร่วมไปกับอาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์ในเดินสู่อิสรภาพจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณและสวัสดีค่ะ